โอ้โห เพชรฆาตหน้าหยก ได้มาแล้วค่ะ มีดขอ มีดนี่ขอเข้ามา
มาดูมาดู
โอ้อย่างรกอะ
ว้ายคุณรัชนี
อะไรคุณกำภู
คุณมาดูมะละกอต้นนี้มันดกมาก
โอ้ยเจ็บ
ดู
เออมันตกเฮ้ย มันยาวขึ้นนะเนี่ย
เออดกตังซางกันยังวะ
เออ ยาวขึ้น ยาวขึ้น
ยาวลูกหนึ่งยาวเป็นศอกเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮอลแลนด์แน่นอน
เกือบศอกนะ
ฮอลแลนด์แน่นอน
เหรอ
อืม
ฮอลแลนด์หรืออังกฤษ
ฮอลแลนด์
หรือว่าสเปน
โอ้ อันนั้นทีมบอล
ฮะ อ๋อหรือโปรตุเกส
น่าจะฮอลแลนด์ ดกจริงนะ เอาปุ๋ยมาโปะอีกหน่อยนะ เอาปุ๋ยที่เราจะไปหว่านข้าวไม่ได้นะ
เออ ไหนอะไรที่บอกว่าสุกค่ะต้น
ไม่เห็นสุกเลย
ฮะไหน อันนี้เหรอเพชร ตรงไหนวะสุกวะไหน ไหน ยัง
ยังไม่แก่เลยเหลี่ยมยังไม่หมดเลย
เออให้หมดเหลี่ยมก่อน ไม่ใช่ต้นนี้มั้งพี่ลิน
งั้นเดี๋ยวเดินไปนู่นไป เอ๊ะ พี่เพชรเคยเห็นครั้งที่แล้วเรามาตัดแล้วเขาไม่รู้ว่าเราตัดหรือเปล่า
อันนั้นหรือเปล่าใช่
โอ้ย โอ้ยเดินได้เดินไม่ได้
อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็ยังมีเหลี่ยมเต็มเลย
เอออันนี้อ่อนเลย
โอ้ยเกลือนี่สิดูท่าทางจะไม่รอดนะเนี่ย
โอ้ยมันเน่าอะเนาะ
อืม
<coughs> เอาไม้มาค้ำไหม ลิเลยลิเลย
ใบ ใบโทรมหมดแล้วต้นกล้วยเรา อันนี้ดู ดูไม่ไม่ไม่
เอ๊ะ
ไม่เจริญเลยนะ
ขาดอะไรไม่รู้นะ ขาดปุ๋ยเหรอ โอ้โห โอ้โห
เขาจะได้ไม่ต้องเลี้ยงใบอันนี้ทฤษฎีของ Fc ที่แนะนำมานะฮะ
Fc บอกว่าให้ตัดใบออก
ใช่
คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแหละที่ดูเรา ทำอะไรไปก็ขายหน้าขายตาเขา
ใช่ ใช่
<laughs> นี่ลองผิดลองถูก ข้าวยังไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าเลย นี่ก็ตัดใบทิ้งตามทฤษฎีของ Fc ของเรานะคะ แต่ต้นนี้ยังไม่ออกเลยพี่ ต้นนี้เขายังไม่ออก เป็นตัวผู้แน่เลยวะ
เดี๋ยวใบมันแย่ใบมันดูแย่ไงเอาตัดไปก่อนเลย
ตัวผู้แน่เลยเนาะ
เป็นไปได้นะ
ไม่มีงวงไม่มีอะไรออกมาเลย
ไหนอะเพชรไม่เห็นมีเลย ที่บอกว่าสุกคาต้นน่ะ
เหนียวยังไม่ได้เต็มเหลี่ยมเลย อืม
แกตา
สีลาแล้วนะ
โอ้
กล้วยยังเป็นเหลี่ยมอยู่เลย สรุปคือกล้วยก็ได้กินไปแล้วเครือหนึ่งนะคะ เราได้กินหนึ่งลูกที่เหลือสำลินหอบไปให้ภรรยาที่กรุงเทพ แล้วได้กินเปล่าพี่เพชรได้กินเปล่า สุกไหมสุกทั้งหมดไหม โอ้
อร่อยเลยไหม
อุ้ยหวานมากเลยใช่ไหม คุณสำรินค่ะเอาขึ้นไปทั้งเครือเลยค่ะ มีอยู่แค่หวีเดียวที่มันสุกวางอยู่ตรงนั้นเราได้กินลูกเดียว โอเคดีขึ้นแล้ว ตัดเลยนั้นน่ะตัดเลย
กลัวจะไปโดนเครือครับ
อยู่ฝั่งนี้
อุ้ยตาย
มันไปกดเครือด้วยนั้นน่ะ
นั่นแหละ
อ่ะ
โอ้
ไป
อันนี้อีกใบหนึ่งนะ
แล้วแต่เจ้าฮ้อน โอ้ย ฮ้อนเด้อบานนี้ โอ้ผักบุ้งนาเอาไหมเอาไหม เอาผักเอาผักบุ้งไหมพี่เพชร เก็บแล้วใช่ไหม เราเก็บไปกินกับส้มตำดีกว่า อืมเดี๋ยวเก็บผักบุ้งจะเข้ากัน
ไม่ อุ้ยเนาะ
เก็บไปกินสดๆนี่แหละ
วันนี้ไม่มีเวลาพรวนดิน มะพร้าวแถวแถบนี้ละหมดเวลาแล้วเนี่ย
ยังทำได้จะทำปะล่ะ
ฮะ ดูสิ งอกองอขิงดูสิ
แต่แถวนี้มันเหนียวมากนะ
ผักบุ้งนางามจริง ดูสิ หนึ่งปีผ่านไปครับ
รวนไหมล่ะ
พี่น้องเอ้ยดินตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ปุ๋ยนะดูสิมีแต่ปุ๋ยทั้งนั้นเลย
แต่ไม่มีอากาศมากกว่า
เข้าใจเข้าใจว่ามันน่าจะ
ดินแย่
มันยังไม่ได้ เอาเก็บไอ้สิมันงามผักบุ้งนี่แหละครับ อืม
เรากินส้มตำเลยดีกว่าไป โอ้โหนึกว่าหายไปไหน นึกว่าตัดเสร็จแล้ว
ไอ้ ที่มันมีเครือเพราะว่า
โอ
มันจะได้
้ อ้าวแล้วทำไมซัดลงไปในคลองอ่ะ
มันก็จะได้เป็นอาหารปลาไง
ถามจริง
จริง ปลาก็จะได้ แทะเวลามันย่อยสลาย เนี่ย เป็นอาหารปลา
จริงนะไม่ใช่น้ำเน่านะ
โอ้ไม่เน่า ยิ่งทำให้น้ำดีปรับสภาพ
เหรอ
นี่เขาก็หนักแล้วเนี่ย เฉพาะใบเขาก็หนักแล้วนะ
อืม แล้วลมพัดมาอีกเนาะ
ใช้ไหนจะมีเครืออีก
ลมด้วยแหละลมทำให้เขาหนัก นี่ค่ะต้องเอาไม้ค้ำไว้อย่างนี้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าตัดใบออกหน่อยก็จะลดภาระอย่างว่าเนาะ
มาหา
ฮะ
ให้ตัดใบกล้วยออกสูงแถวโอ้
อ้าว
อ่าอ่าอ่า
นั่น
มาเคลียร์กันมาเคลียร์กัน
ว่าแล้วยังไง
ว่ามันขันเหี่ยวพุทธละ
อ่าพ่อกลัวกล้วยเหี่ยวแบบตัดใบกล้วยออกเยอะ
เอาจัดเฉพาะไอ้ตัวที่มันมีเครือพ่อ
ตอนนั้นแหละ
ให้เขาไปเลี้ยงเครือ อะไรยังไม่มีเครือเราไม่ตัดหรอก
อันนี้ได้อีกนะเนี่ยริ้วเนี่ยดูลมดูลมคุณผู้ชมดูลมดูลมโอ้ยลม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  ลมแรงจริง ระวังนะยางเข้าตานะจ๊ะ
มันก็ต้องมีการตัดแต่งนะ
แต่บ้านอื่นเขาก็ไม่ตัดไม่แต่งนะ
ไม่ได้เราต้องเชื่อ Fc ของเราที่ ให้คำอุตส่าห์ให้คำแนะนำมาเราก็ต้องปฏิบัติตามหน่อย คำแนะนำที่เป็นประโยชน์เราก็เอามาใช้
ใช่ อืมนี่ไปนั่งอ่านตอนไหนนะ
นั่งอ่านตองเข้าส้วมนี่แหละ
<laughs>
เออ ระหว่างเบ่งอ่ะก็ โอ้มีคำแนะนำดีๆมาเยอะเลย
เออ
เบ่งแทบไม่ทันนะ
เบ่งแทบไม่ทันคำแนะนำดีมาก
กลัวลืมอ่ะกลัวลืม
อ๋อ
เออ
เอาละ เหลือเอาไปบ้างให้เขาสังเคราะห์แสง มานี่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 
อันนี้ฝรั่งขี่นกเป็นบ่ครับ
เฮ้ยไม่ขี้นกนะ
ฮะกิมจูเหรอ
เออดูลูกนี่สิดูลูกเขาสิ
ขี้นก ใช่ป่ะ
โอ้เตี้ยติดดินเลยอ่ะแต่ออกลูกแล้วอ่ะ
อืมนี่แหละครับ เอ
ดูสิ
อ
นกไหมอ่ะขี้นกไหมเอาไหมเด็ดไหม
เออ แต่ผมเอ้ยมันยังไม่อีกสัก
นี่ลูกลูกนี้
อีกสักสองสัปดาห์
โอ้โหนานจัง
มันยังไม่มันยังไม่นวลเลย
อยากกินแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
เอาต้องสีนวลนวล
ดูต้นนี้สักหน่อย
คือมันแถนอ
คือดูคือมันแท้ดิ
คือดุคือมันแถนอผู้บ่าวบ้านนี้ ฮิว ไปเอาส้มตำมานั่งกินแถวนี้ดีไหมเนี่ย ทานข้าวหรือยังคะจะพาไปดูสิ่งหนึ่งดูแล้วอาจจะทานข้าวลงอร่อย <laughs> จริงหรือเปล่า
แหมหอมอ่ะคุณรัชนีคุณได้กลิ่นเนี่ยคุณจะรู้สึกหอม
น้ำหมักอะไรจะหอม
เนี่ย
ไหน
เห็นไหมฮะ น้ำหมักพวกผลไม้นานาชนิดที่เราหมักไว้กับกากน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าสะอาดน้ำสะอาดนะครับ ลักษณะที่เราหมักไว้นานๆเนี่ย มันเป็นแล้วก็คือเกิดฝ้าขาวๆพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเอาไปใช้งานได้แล้ว
อื
นะครับ
มเอาไปใส่เลยไหม
แล้วกลิ่นเนี่ยหอมเห็นไหมฮะ
เออไม่เหม็นไม่เหม็น
เนี่ยกลิ่นหอม
เอาอันนี้ลงมาใหม่นี่
เห็นไหมครับ อ่าได้ไม่เป็นไรครับเราก็หมักไป
หมักไปเรื่อย
หมักไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยฮะ
ๆมือคุณจุ่มเลยเหรอ
หอม ได้ครับ
จิ้มปากสิ
จริงฮะเพราะว่า มันมันมันหอมคุณหอมน้ำกากน้ำตาลไหมล่ะ
<laughs> มันมันไม่เหม็นน่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าหอมอะไร
เนี่ย คนอาจจะรู้สึกว่ามันมันเป็นน้ำจริงความจริงมันมันดีมากนะครับเนี่ยฮะ
อืม
เนี่ย
แฟนๆคงจำได้นะคะว่าสองถังเนี้ยคุณกำภูก็ไปซื้อถังมาแล้วเขาก็สับผลไม้ลงไปที่เราไม่กินแล้วหรือว่ามันเหลือ
เนี่ย ใช่ เนี่ย เนี่ยเอาไปใช้งานได้แล้วครับ
เวลาใช้ก็
ก็หนึ่งต่อยี่สิบ หนึ่งลิตรต่อยี่สิบลิตรน้ำเปล่ายี่สิบลิตรแล้วก็
อืม
น้ำเนี่ยหนึ่งลิตรเออฉีดไปหรือว่าให้ทางรากทางอะไรก็ได้
อื
อย่างเงี้ยฮะ
มนี่เป็นปุ๋ยแล้วนะ
อ่า
มีธาตุอาหารแล้ว
ครับเวลาเราตักไปเนี่ยนะฮะเราตักเอาน้ำนะครับ ตักเอาน้ำไม่ใช่เอาไปทั้งก้อนหมายว่าเรา
อ๋อ
เอาตะแกรงก็ได้ครับ
อืม
อ่า
ตักเอาเฉพาะน้ำ
เอาเฉพาะเอาเฉพาะน้ำออกไป
เอาแล้วกากมันทำไง
กาก็หมักต่อไป
เหรอ
ถ้ามันหมดเราก็หมักต่อไปเรื่อยๆ
แล้วเติมน้ำไหม
ก็เติมครับเติมน้ำ
เติมน้ำแล้วเติมกากน้ำตาล
เอ่อเติมน้ำเติมกากน้ำตาล
อ๋อ
ไงฮะ
เอาละ เดี๋ยววันต่อไปเราจะได้ดูวิธีการใส่นะ
อ่าวันนี้เราไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะทดลองในแปลงผักให้ดูว่า
เอาเลยไหมสักสักอันหนึ่ง
มันได้ผลผลิตตอนนี้เหนื่อยหมดแล้ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะเป็นลมแล้ว